สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีแกะเครื่องนะครับของ ICOM ไอ ซี ยู วี แปดหก เป็นตัวนี้นะครับ ICOM ไอ ซี ยู วี แปดหก มีทั้งสีดำสีแดงนะครับอ่ะอ่าทั้งสีดำสีแดงก็แกะเครื่องเหมือนกันนะครับ แกะเครื่องเหมือนกันนะครับอ่ะเรามาเริ่มอ่าวิธีแกะเครื่องพร้อมกันนะครับก่อนอื่นนะครับผมจะแนะนำอุปกรณ์ในการแกะเครื่องก่อนนะครับ ก็คือหนึ่ง อ่าไขควงแฉกนะครับหนึ่งด้ามนะครับอ่าแล้วก็ไขควงแบนนะครับอ่าหนึ่งด้ามเอาไว้งัดออกจากกรอบนะครับสอง สามนะครับอ่าขาดไม่ได้เลยก็คือก้ามปูนะครับอ่าเอาไว้สำหรับอ่าเปิดหัวแหวนครับเนี่ยครับเปิดตัวนี้นะครับไม่มีตัวนี้จะเปิดไม่ได้นะครับ จะแกะเครื่องไม่ได้นะครับ หรือท่านไม่มีก้ามปูนะครับให้แนะนำเป็นอ่าตัวอันนี้เลยนะครับอ่าคีมนี่ครับอ่าส่วนปลายนะครับอ่าแนะนำให้มันแข็งแรงนะครับ ถ้ามันอ่อนๆมันจะอ่าหมุนไม่ได้นะครับอ่ะ ทีนี้นะครับอ่าเรามาเริ่มอ่าวิธีแกะเครื่องนะครับอ่าอันนี้นะครับอ่าวิธีแกะเครื่องอ่าเบื้องต้นนี้นะครับอ่าเอาไว้สำหรับอ่าพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับที่จะต้องการจะเปลี่ยนปุ่มกดนะครับเนี่ยครับเปลี่ยนกรอบไมค์นะครับเนี่ยครับเปลี่ยนลำโพงอะไรพวกนี้นะครับท่านสามารถทำเองได้นะครับไม่ยากนะครับเรามาเริ่มวิธีแกะเครื่องพร้อมกันนะครับตัวนี้นะครับถ้าท่านมีตัวนี้อยู่นะครับเนี่ยครับให้เปิดตัวนี้นะครับตัวนี้หมุนน็อตตัวนี้ด้วยนะครับอันนี้มันไม่มีนะฮะมันเก่าแล้วนะครับนะครับถ้ามีก็หมุนน็อตตัวนี้ออกแล้วก็เอาฝาปิดไมค์ออกนะครับต่อไปนะครับให้ดึงตัวนี้นะครับ ตัววอลลุ่มปิดเปิดเนี่ยดึงออกนะครับดึงตรงนะครับถ้ามันแน่นนะครับให้ท่านใช้คีมคีบแล้วก็ดึงออกนะครับเดี๋ยวผมลองใช้มือก่อนนะครับ ปึ๊บอ่านี่ออกเลยนะครับอ่าเสร็จแล้วนะครับต้องมีภาชนะด้วยนะครับภาชนะมาไว้รองรับนะครับเวลาท่านประกอบคืนมันก็จะง่ายขึ้นนะครับอ่ะ เสร็จแล้วนะครับอ่า ก็เอาแหวนออกครับเนี่ยครับแหวนตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ แหวนมันล็อกอยู่ครับเนี่ยครับ ให้เอาอ่าก้ามปูเนี่ยครับเนี่ยครับก้ามปูมาวางตรงจุดมันจะมีล็อกอยู่เห็นไหมครับแล้วก็หมุนอ่าทวนเข็มนาฬิกาครับปุ๊บอ่านี่หมุนทวนเข็มนาฬิกาหรืออ่าท่านไม่มีตัวนี้นะครับอ่าให้แนะนำเป็นคีมนะครับเนี่ยครับตัวนี้นะครับอ่า คีมก็วางล็อกเหมือนกันนะครับอ่าอันนี้มันจะยากนิดหนึ่งนะครับอ่ามันอาจจะไม่ง่ายอันนั้นมันจะง่ายกว่านะครับอ่าถ้าท่านไม่มีก็เอานี่แก้ขัดไปก่อนนะครับเนี่ยครับ ปึ๊บ หมุนออกนะครับหมุนทวนเข็มนาฬิกาเหมือนกันครับหมุนทวนหมุนทวนเข็มนาฬิกาเหมือนกันถ้ามันออกหน่อยแล้วนะครับมันคลายหน่อยก็เอาใช้ด้านเดียวครับหมุนออกมาเลยครับเนี่ยหมุนออกมาเลย นะครับอ่าเสร็จแล้วก็อ่าเนี่ยครับเอาออกครับอ่า อ่าอันนี้ก็เหมือนกันครับอ่าก็ทำเหมือนนี่มันจะมีล็อกของมันอยู่ครับอ่ากดแน่นๆแล้วก็หมุนทวนเข็มครับปึ๊บ อ่าบางตัวถ้ามันแน่นนะครับ ท่านจะใช้ตัวนี้ไม่ได้ต้องแข็งแรงนะครับ ตัวคีมนี่ครับปลายมันต้องแข็งแรงนะครับ ปึ๊บหมุนออกอ่าหมุนออก เสร็จแล้วนะครับ ถ้ามันออกแล้วนะครับ ก็หมุนด้านเดียวก็พอนะครับ จะได้ไวขึ้นนะครับนี่ครับ ด้านเดียวนะครับปึ๊บ อ่าเสร็จแล้วก็เอาออกครับ อ่าเอาออกหรือก็ให้มัน อ่าหมุนให้มันคว่ำหน้าลงนะครับอ่ามันจะได้ง่ายขึ้นนะครับนี่ครับ ใจเย็นนะครับตัวนี้ อ่า อ่านะครับ อ่า อ่านี่ครับเอาออกนะครับ อ่ะมีแค่นี้เองนะครับตัวที่ล็อกมันนะครับอ่ามีสามจุดนะครับตัวนี้นะครับหนึ่งจุดนะครับอ่าตัวนี้หนึ่งจุดข้างบนสองจุดนะครับเสร็จแล้วนะครับอ่าให้ท่านใช้อ่าไขไขควงแบนนะครับไขควงแบนเนี่ยครับ งัดเนี่ยครับมาเสียบตรงด้านล่างนี่ครับแล้วก็งัดขึ้นครับ ปึ๊บอ่านี่เห็นไหมครับอ่าเสร็จแล้วนะครับอ่าให้ท่านจับอ่าจับอย่างนี้นะครับขยับโยกนะครับโยกอ่าโยกด้วยครับแล้วก็ค่อยอย่าดึงแรงนะครับเดี๋ยวสายลำโพงมันจะหลุดนะครับอ่า ปึ๊บอ่าออกมาก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับง่ายๆครับ อ่านี่ครับเวลาอ่าท่านจะเปลี่ยนอ่า ปุ่มกดนะครับก็ดึงออกเลยครับเปลี่ยนกรอบก็เปลี่ยนใหม่เลยครับถ้าเปลี่ยนลำโพงก็บัดกรีนะครับอ่านะครับเสร็จแล้วนะครับให้ท่านความทำความสะอาดอ่าหน้าจอด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวมันจะอ่าเป็นรอยเป็นมีฝุ่นจับอยู่นะครับเดี๋ยวท่านจะเอาเข้าไปใหม่อีกนะครับเสร็จแล้วนะครับให้ท่านใส่กลับเข้าไปอย่างเดิมนะครับเนี่ยครับใส่ให้ตรงนะครับอ่าแล้วก็ทำย้อนกลับนะครับแล้วก็กดลงใส่ดันให้สุดนะครับดันให้สุดแล้วก็กดลงครับอ่า อ่ากดลงนะครับมันจะได้ยินเสียงดังแก๊กนะครับอ่า อ่า เนี่ยครับอ่าลงสุดแล้วครับเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วนะครับอ่าให้ท่านมาตรวจเช็คนะครับปุ่มอ่าปุ่มกดนะครับเนี่ยครับกดมันจะเด้งรับนะไปดังแต๊บแต๊บนะครับอ่า อ่า อ่านี่ได้เลยครับเนี่ย อ่าแบบนี้นะครับอ่า อ่าอ่านี่ครับ อ่าดูกดล่าง อ่าอันนี้ไม่ได้ยินเสียงไม่ได้นะครับเนี่ยครับไม่ได้ยินเสียงไม่ได้นะครับเนี่ยครับต้องให้ได้ยินเสียงแบบนี้ครับ เนี่ยครับอันนี้ไม่ได้นะครับอ่าวิธีแก้ไขนะครับ ให้ท่านเอาไขควงแบนเนี่ยครับอ่ามาแงะตรงด้านข้างนะครับตรงที่ปุ่มเมื่อกี้เนี่ยครับอ่า งัดออกทางออกนิดหนึ่งครับให้มันลงตัวครับอ่าอ่าทีนี้ก็เรามาลองใหม่นะครับ อ่านี่เห็นไหมครับกดได้เลยครับเนี่ย อ่าเนี่ยครับ อ่ายังไม่ได้ครับตัวนี้ยังไม่ได้อ่าเอาใหม่ครับเอามือเข้าไปเนี่ยครับ ตรงนี้ครับอ่าเนี่ยครับแล้วก็กดลงไปใหม่ครับอ่า อ่าลองดูดิครับ อ่านี่ครับได้เลยครับอ่าเดี๋ยวกดดูนะครับ อ่าให้มันได้แบบนี้ครับเนี่ยครับ อ่าอ่ามันต้องต้องต้องได้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็หมุนเอาแหวนกลับคืนนะครับอ่าเวลาใส่แหวนกลับนะครับอ่าบางท่านจะพลาดเยอะนะครับเนี่ยครับ แหวนนะครับมันต้องใส่ด้านนี้ขึ้นเอาด้านบากขึ้นเนี่ยครับอ่าบางท่านก็เอานี่ลงใส่เข้าไปนะครับ เวลาจะหมุนออกทีนี้ยุ่งเลยครับ มันไม่มีตัวล็อกให้เอาออกนะครับอ่าอย่าลืมนะครับตัวนี้ใส่อย่างนี้เข้าไปนะครับเนี่ยใส่เข้าไปเนี่ยครับอ่าใส่เข้าไปแล้วก็หมุนเข้าไปนะครับ หมุนก็ทำกลับนะครับ ก็ใส่ตามปกตินะครับอ่ะนะครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับอ่ะลองไปทำดูนะครับ ถ้าท่านจะเปลี่ยนปุ่มกดหรือเปลี่ยนกรอบอะไรก็อ่าแล้วแต่นะครับอ่าให้ทำแบบนี้นะครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ